รีวิวครับผม Xiaomi รุ่นใหม่ ได้มาราคา ร้อยไอ้พัน ห้าร้อยห้าห้าพันห้าห้าห้า นี่ครับ สามารถเล่นได้หลายอย่างมาก Netflix ทุกอย่างนะครับผม ตอนนี้ถือว่าเยอะมาก เป็น Android ที วี สภาพกล่องดีครับผม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่เพจนะครับผม อันนี้ยังไม่แกะมีตรงนี้ เวลาซื้อต้องสังเกตกล่องด้วยนะครับผม ก่อนรับกล่องแบบแกะว่ามีรอยแกะไหม มีสติกเกอร์ไหม ของแท้ไหม มีประกันไหม มีบาร์โค้ดไหม อ่า มีเนี่ย ประกันถึงวันที่เท่าไหร่ ก็บอกประมาณนี้ มีสติกเกอร์อย่างนี้ไหม ถูกต้องไหม กล่องบุบไหม อย่างนี้ไหม โอเค แล้วก็ดูว่าเขามีอะไรให้มาบ้าง เขามีมาให้สามอย่าง สี่อย่าง กล่อง รีโมท สาย แล้วก็ power ไอ้ปลั๊ก ปลั๊กเสียบไฟนะครับผม โอ้ ถือว่ากล่องดูดีเลยครับผม กล่องดูดี กล่องสวย กล่องดูดีนะครับ ดูดีครับผม ผมสั่งไปวันก่อนนี่ครับ เองประมาณสองวันได้ของ ถือว่าเร็วมาก มาส่งเมื่อกี้นี่ ผมก็เลย พร้อมที่จะแกะรีวิวครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวลองมาลองมาแกะกล่องกันดูครับ ลองมาแกะกล่องกันดูนะครับผม น่าจะ เดี๋ยวนะหาวิธีแกะก่อน แกะแบบไหนจะแบบกล่องดี ผมว่า ดูทรงแล้วน่าจะเริ่มจากตรงนี้ อ่า จริงๆด้วย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เลยครับ เปิดกล่องใหม่ครับผม ตัดตรงนั้นออก เปิดมาอย่างนี้เลย โอ้โห ดูดีมากเลยครับผม พันกว่าบาท แต่ว่าคุ้มมาก เปิดราคาที่ สองพันหกร้อย นะครับผม อุ๊ย แต่กล่องเล็กมากเลยครับผม เล็กมากอ่ะ ถ้าว่าเท่ากับรีโมทแอร์นะครับผม รีโมทแอร์ เฮ้ย เท่ากับรีโมทแอร์เลยครับผม ไซส์เท่ากับรีโมทแอร์อ่ะ ยังไม่ ไม่ วัดเท่ารีโมทแอร์ไม่เท่าไหร่ มัน เดี๋ยวผมหาวัดกับอะไรดี เดี๋ยวนะ อูเล็กมากครับผม เอาอันนี้ดีกว่าครับ ผมว่ามันเท่ากับนี่เลยครับผม เท่ากับ อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับผม ฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์ยี่ห้อหนึ่ง โอ้โห เท่ากันกับฮาร์ดดิสก์เลยครับผม ถือว่าเล็กมาก เล็กนิดเดียวครับผม เท่ากันกับฮาร์ดดิสก์เลยครับ ดูนะครับผม ถ้าเกิดกับลิฟ เดี๋ยวดูของครับ โอ้ สภาพ ดูครับสวยงาม มีโลโก้เรียบ มีสติกเกอร์ มีซีรีส์บอก ดูดีครับผม โอ้ นี่มีทั้งหมด สี่รู ก็มีเสียง มี เอช ดี ไอ ที่จริงอันนี้ไม่แทบไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับผม หรือว่า เนี่ย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็สาย ยู เอส บี ทั่วไป แล้วก็นี่สายเสียบปลั๊กไฟมัน มันก็ต้องใช้ปลั๊กไฟครับผม อ่ะ ผมวางก่อนครับ เดี๋ยวไปดูในกล่องว่ามีอะไรบ้าง ในกล่องก็มีให้ หนึ่ง คู่มือ แหม คู่มือดูดีมาก คู่มือที่ ผมว่าน้อยคนนะที่จะอ่านคู่มือว่ามันทำยังไงบ้าง แต่ผมว่าคู่มือมันทำอ่านง่ายนะครับผม ภาษาน้อยใช้เป็นภาพ แล้วก็บอกวิธีต่อเข้า บอกวิธีง่ายผมว่ามันมันบอกวิธีง่ายมากเลย มันไม่เน้นภาษา มันไม่เน้นตัวอักษรนะครับผม มันเน้นภาษาภาพมากกว่า โอ้ ผมว่าทำออกมาดูดีเลยครับผม แล้วดูเป็นสากลมาก โอ้ พี่จีนนี่ประไกลมากเลยครับ อ่า แล้วก็มีแบบรายละเอียดเป็นพวกไอ้คุณสมบัติต่างๆนะครับ ตรงนี้เราไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่ครับผม อันนี้ไม่ต้องสนใจมาก นะ ดูว่ามีอะไรมาอีกครับ โอ้ กล่องมันทำมาดูดีมากครับ อันนี้ก็ที่เสียบปลั๊กไฟ ที่เสียบปลั๊กไฟ ที่เสียบปลั๊กไฟ สายฟรี เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ไม่ยาวมาก ประมาณหนึ่ง แล้วก็มีรีโมท รีโมท รีโมทดูดี ถ่าน โอ้ มีถ่านให้ โอ้โห กล่องผมว่ากล่องดูดีนะครับผม กล่องเกินราคามาก โอ้ รีโมทมันเท่มากเลยครับผม โอ้ รีโมทมันเจ๋งมาก อืม รีโมทเจ๋งอะโอเคครับ ตอนนี้จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้งานดูครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง